สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วเนาะกับตาไมโครสเมือง Excavator นะครับผม วันนี้หลังจากเกียร์ค้างนะครับทำสำเร็จแล้วพี่น้องนะครับ เราถามเจ้าของรถนะครับ ไม่มีปัญหาครับพอดีผมไปเขาใส่โลไว้อยู่ นะท่านผู้ชม มาดูกับพี่อ้นนะครับ มาหัดขับอีกแล้วครับ รอบสองนะครับ อาจารย์บิวไม่อยู่เนาะเพราะว่ารถไมคโครทิ้งดินไว้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปกันดูครับกับคูโบต้า L3408 นะครับกับพี่อ้นเนาะลองขับดูนะครับ เมื่อกี้ก็ลองขับไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาลงในคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะไปครับผม ไปครับ ไปดูการดันดินนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ รู้สึกว่านะครับ ขับรถไถครั้งแรก ความรู้สึกนะท่านผู้ชมเนาะ ล้อหน้ามันจะลอยมากนะท่านผู้ชม จะค่อนข้างลอยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ โอ้พี่อ้นบอกว่าดันดินสวยมากท่านผู้ชม โอ้โห เสียต้าดันดินนะ เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ท่านผู้ชมดูเนาะนะครับ หัดขับรถไถครั้งแรกเป็นยังไง โอ้ไม่ไปครับ ดูครับดู นะครับ โอ้พี่เดียวใส่กับดักแล้วท่านผู้ชม ก็ รถไถสำหรับผมมองนะครับท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าขับไม่ยากนะครับ ขับไม่ยากนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะ แต่ว่าการทำงานจะค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าการขับเป็นผมมองว่าขับไม่ยากนะครับ แต่ว่าด้านการทำงานผมลองขับดูการเลี้ยงผานการไถการอะไรเนี่ย มันต้องใช้เวลาเนาะแต่ว่ามันก็ไม่เกินฝีมือเราพี่น้องถ้าเราได้ขับทุกวันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา เดี๋ยวดูพี่อ้นก่อนครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็หัดขับนะครับ เป็นคนสอนผมขับเองนะครับ แต่ก็ขับ เคยขับมานานแล้วครับ ตั้งแต่เรียนมหาลัยเนาะก็ผ่านมา10 กว่าปีกับ20 ปีแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้วที่พี่อ้นไม่ได้ขับนะครับเนี่ยเพิ่งขับครั้งแรกนะครับเนี่ย ไปดูกันครับเดี๋ยวดันดินกองนั้นก่อนท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ มือใหม่หัดดันนะครับ อีกคลิปเนาะ กับคูโบต้านะครับ34 L3408 เนาะ มาดูกันท่านผู้ชม มาดูกัน นี่กองนี้ครับเพราะว่ารถมันข้ามไปไม่ได้ต้องดันออกนะท่านผู้ชมเนาะ ต้องดันทิ้งนะครับ เดี๋ยว วันนี้เสียวิวก็ไม่มีอยู่ด้วยนะครับ เลยต้องเอามาดันก่อน ท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับ กองนี้ท่านผู้ชมเพราะว่ารถวิ่งมานะครับรถ อีแตนรถทำงานนะครับ ต้องใช้ทางเส้นนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ มาดูกันก่อนนะครับ ว่า พี่อ้นนะครับ จะดันได้ไหมนะครับมือใหม่หัดดันงานง่ายๆครับ เพราะว่าถ้าเจ้าของรถไม่มาเราก็ต้องดันเองนะครับ เพราะว่าทางต้องใช้นะครับผม โทรบอกเสียวิวแล้วนะท่านผู้ชมนะไม่มีดราม่าเนาะ บอกแล้วว่าดินมันติดถนนเอาแล้วครับผม โอ้โห ล้อมันเบาครับ ล้อค่อนข้างเบานะท่านผู้ชมนะล้อหน้าผมลองสัมผัสแล้วเบามากเอาดูพี่อ้น ขับนะครับ เวลาเขาขับไงดู ต้องเลี้ยงใบมีดด้วยท่านผู้ชมโอ้โห ผ่านเลยครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมเนาะนี่ ดูการเลี้ยงใบมีดของพี่อ้นเกียร์ออกมาแล้วครับรถจะวิ่งได้แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมนะครับมันก็จะคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่นะครับเพิ่งหัดนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ ดู ย่นต่อ โอ้มาครับมา เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดนะครับ โอ้ ผ่านเลยครับผม แต่มันต้องรถไถผมบอกเลยนะสำหรับมือใหม่เนาะ อันตรายนะท่านผู้ชมอันตรายมากนะครับถ้าไม่มีคนดูแลนะครับเวลาไถเวลาอะไรต้องมีคนดูแลก่อนเนาะอยู่ใกล้ๆด้วยกันนะครับ พอผมลองดูแล้วนะท่านผู้ชม ล้อหน้ามันรู้สึกจะเบาๆเลยเวลาผ่านลงปุ๊บมันจะเลี้ยวมันจะหักง่ายมากนะครับรู้แล้วทำไมมันพลิกมันคว่ำนะครับ นี่แหละ เอาดูพี่อ้นดีกว่า เสร็จแล้วท่านผู้ชมเนาะนะครับ กับคูโบต้า L3408 นะครับ อย่าค้างครับท่านผู้ชม โอ้ เครื่องไดเรกเนาะนะครับ Direct Injection นะครับรุ่นนี้ต้องเผาหัวก่อน
เอ้ยเป็นพี่นะ
ฮะ อะไรนะพี่
มาขึ้นอยู่ตรงหน้าเหรอ ได้ยืนเลย
ฮะ
ยืนเลยพี่นะ
เดี๋ยว ไม่เอาก่อนอะ โอเคครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม อย่าดราม่านะ โอ้เสร็จเรียบร้อยครับเคลียร์ทางให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับกับคูโบต้านะครับ L3408 นะครับ รถเล็กๆเนาะโอ้โห ก็ใช้คุ้มครับรถนี้คุ้มมากแล้ว โอ้ โอ้ผ่านเลยครับ สุดจัดท่านผู้ชมโอ้ ครั้งแรกในชีวิตเนาะ แอบขับครับท่านผู้ชม โอ้โห หลบก่อนครับหลบนะครับ โอ้โห นะครับผม นะครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตามไปโคสเมืองเนาะครับกับพี่อ้นเนาะนะครับมาลองหัดขับดูครับลองงานเล็กๆดูนะครับ รถเจ้าของไม่อยู่ รถขับได้ทุกคันครับนะครับเป็นหมดนะครับแต่ไม่เป็นงานนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ